เสือคิม คุณชาตรีมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเสือคิมยังไงครับ
ใช่ดีดีดีผมดีดีใจมากคือแบบ นี่
เสือคิม
ทำไมผมก่อสร้างวันใช่ไหมผมอยากก่อสร้างฮีโร่ และเรื่องราวของเขาจะให้แรงบันดาลใจทุกคน ทั่วโลกไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียว เสือคิมหกเดือนก่อนเฮ้ยเจ็ดเดือนก่อน เขาลง Facebook โดนทิ้งจากเมีย ไม่มีเงินสตังค์แล้ว และมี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 ลูก แบบเขาแบบเหมือนแบบ เขาร้องไห้แบบ ไม่มีอะไรแล้วแล้วต่ำต่ำต่ำ แต่เขากลับมาคืน เขามามาในวัน LUMPINEE แรกโดนล็อก ความจริงเขา น่าจะยอมแพ้แต่ไม่ยอม เขามาอีกทีหนึ่ง และตอนนี้คืนนี้โอ้โหตาไวมากและศอกมันสวยมากมันแบบ timing มันสุดยอดจริงๆ ใจนิ่งด้วยแบบทุกอย่างมันมันกลับคืน ทำไมนี่เรื่องราวนี่เป็นไทยฮีโร่และเรื่องราวไทย ทุกมนุษย์ เจ็ดสิบล้านคนทุกคนคนไทย เราจะมีช่วงที่แย่ลำบากเศร้า แต่ถ้าเกิดเรามีใจสู้ ไม่มีความอดทน ซื่อสัตย์และ ขยัน และฝันใหญ่ ทุกอย่างกลายเป็นความจริงได้ มันไม่ต้องจำเป็นคือแบบเราตกแล้วก็ขึ้นไม่ได้เหมือนแบบ ประวัติศาสตร์ของไอ คุณพ่อล้มละลายแล้วก็ทิ้งครอบครัวผมเป็นไกด์เป็นคนจนแต่ถ้าเกิดผมไม่มีมวยไทยถ้าเกิดไม่มีไม่มีใจสู้ ผมอาจจะเป็นคนจนยังอยู่ แต่พอดีผมมีมวยไทยมวยไทยให้ผมคุณค่าใจสู้อย่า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 ยอมแพ้เด็ดขาด เอ่อเอ่อ ต้องต้องเป็นคนขยันทรมานแต่อดทน ความวินัยมีทุกอย่างที่ที่ที่มวยไทยให้ผมจะได้ผมหนีหนีความจนได้เรื่องราวนี้ สำคัญ เฉพาะผมดูนักมวยของเรา ส่วนใหญ่เขาหนีความจนใช่ไหมมามาจากครอบครัวยากจนมาก ผมเข้าใจมากในหัวใจทำไมผมมีน้ำใจเยอะสำหรับนักมวยของเรา ผมอยากช่วย แต่ถ้าเขาต้องช่วยตัวเองด้วยนะมันไม่ใช่แถมฟรีเพราะว่าทุกมนุษย์ต้องต้องต้อง ต้องต้องต้องมีใจสู้เอ่อส่วนตัว